ตอนนี้เราอยู่กับซีพฤกษ์นะครับผมก่อนอื่นเลยผีอะไรที่คุณกลัวที่สุด
ผีป๊อปปี้
ผีคุณกลัวผีผมเหรอผมยังไม่ตายคุณไม่ต้องกลัวผมหรอกในนั้นนะ
นั่นแหละยิ่งน่ากลัวเลย
ถ้า
ผีนั่นที่มึงมาแต่งอ่ะ
ผีนันอันนั้นน่ารักแต่เวลาร้านเอามาโคตรน่ากลัวเลย
น่ากลัวนะ น่ารักเหรอ ก็คือถ้าเป็นหน้าผมก็คือคุณกลัวเลยผีอะไรเอาจริงเลยที่คุณกลัวจริง
ใช่กลัวเลย ผีไทยว่าผีไทยแบบว่ามันมีความแบบว่าน่ากลัวครับ
ๆระบุได้ไหม
ผีแบบกระสือกระหังผีที่แบบ
เพราะว่าเขาคุณกลัวเขาจะมากินลำไส้คุณเหรอ
เละๆจริงๆไม่ได้กลัวฮะแต่ถามว่ากลัวผีไทยมากกว่าผีนอก
น่ากลัวถ้ากลัวผีไทยคุณเคยเจอผีไหมถามจริง
ไม่เคยเห็นเป็นตัวเป็นตนแต่แบบเคยได้ยินเสียงหรือว่าเงาอะไรเงี้ย
สักเรื่องย่อๆได้ไหม
วันนั้นที่ไปแบบต่างประเทศครับผมแล้วก็
โอ้ยตายแล้ว
ไปต่างประเทศแล้วเราก็เห็น
โอ้ยไหนวะ
เงาตอนอาบน้ำตอนเช้าประมาณจำได้เลยประมาณ6 โมง
มาแล้วมาแล้ว
แล้วก็ถามหนูหนูบอกว่า
โอ้ย
ไม่ใช่เงาหนูหนูหลับอยู่แล้วมันเงาผ่านไปซ้ายผ่านมันซ้ายไปขวาเราเอามือแบบปัดเงี้ยแล้วมันก็ค่อยเงาค่อย
โอ้ย ตาย
พอห้องน้ำมันจะเป็นแบบว่าสลัวสลัว
โอ้ ยเฮ้ยรำคาญผมตอนไหนเนี่ย
รำคาญตั้งแต่วินาทีแรก
ตั้งแต่วิธีแรกแล้วอ่ะ
ที่อาทิตย์ละ
งั้นคุณลองเล่าเรื่องผีนี่มาอีกทีใช่ไหมฟังว่าเอาจริงๆแบบเรื่องจริงเลยนะไปลอง
ลืมละลืม เมื่อกี้เรื่องจริง
เอางั้นขออีกทีนึง
เรื่องมีอยู่ว่าครับผมวันที่ไปต่างประเทศเราไปนอนโรงแรมแห่งหนึ่งครับผมแล้วก็นอนกับหนูนี่แหละแล้วตื่นเช้ามาก่อนไปทำงานเนี่ยเราอาบน้ำเราจำได้ว่าเรามีสติมากๆเราอาบน้ำเสร็จแต่เราไม่ได้เปิดไฟไงแล้วมันแบบมีไฟสลัวคือไฟห้องน้ำอ่ะมันไม่ได้เปิดใช่ไหมแต่มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่มันอยู่ในห้องน้ำที่มันแบบมอง
ไฟเล็กๆที่มันลอดจากใต้ครับ
กำแพง ที่มันสลัวสามารถมองทะลุได้แต่ไม่ได้มองเห็นคนชัดอะไรเงี้ยมันมีเงาผ่านมาผ่านไปผ่านมา
อืม อืม
2-3 รอบแล้วเรามือแบบปาดซ้ายปาดขวาเงามันก็สวนทางเราแบบเช็คว่าเอ๊ะมันคืออะไรอะไรเงี้ยมันก็ผ่านไปมาทุกวันนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ว่ามันคือเรื่องอะไรเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 ขอโทษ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 โอเคครับเรื่องคุณน่ากลัวมากสุดยอดเลยงั้นก็ผมดีใจมากนะวันนี้ที่ได้สัมภาษณ์คุณ
ครับ ครับ
สุดท้ายนี้เลยนะฮะอันนี้เหมือนเป็นคำมั่นสัญญาเลยรายการป๊อปปี้ขยี้ทุกเรื่องวันหนึ่งจะมาเชิญคุณไปออกรายการแต่คุณดังไม่พอที่จะออกรายการผม คุณช่วยอัพตัวให้ดังกว่านี้หน่อยได้ไหมแล้วมาออกรายการผมได้ไหม
ผมอยากรู้ว่าต้องทำไงถึงจะได้ไปรายการคุณผมจะปรับปรุงตัวทุกอย่างเพื่อได้ไปเจอคุณและเข้ารายการคุณ
จากเรื่องแรกเลยคุณไปเล่าเรื่องผีใหม่ให้น่ากลัวกว่านี้แล้วผมจะเชิญคุณมาออกรายการสัญญาผมได้ไหม
โอเค
นะ
ก็
อ่ะกอดกันหน่อยกอดกันหน่อยเพื่อนรักอ่ะ
เทปนี้น่าจะเป็นเทปสุดท้าย
เออกอดกันหน่อย
เดี๋ยวมาออกรายการผมนะอย่าลืมนะ
ได้ครับขอโทษ
เฮ้ย สวัสดีแฟ
สวัสดีครับ
นๆชาว Nine Entertain ทุกคนเลยค่ะ ร้องได้ช่วยกันร้องนะ
ต่อให้ระยะทางไกลเท่าไร ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ รักกว้างกว่านั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร ถ้าทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกันรักที่จบลง คงแค่เพียงเพราะรักกันยังไม่มากพอ
สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวันจะเป็นหัวใจ
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตจะขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไปไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้สิ่งใด
มา
มา
ฉันก็ชักสงสัยแต่ก็ไม่รู้สักนิดว่าใครเริ่มก่อนนะ ฉันก็แค่รับรู้ว่าเธอก็รู้ใช่ไหมเรื่องราวเปลี่ยนไปมา เจอกี่ครั้งใครต้องเถียงกันชัวร์คงทะเลาะกันจนพบความลงตัวแล้วเธอคิดเหมือนฉันคิดบ้างหรือเปล่า
ช้าก่อน ฉันไม่รู้สักนิดว่าฉันจะคิดถึงเธอได้ยังไง เพราะเวลาที่เห็นอนาคตมันก็ชอบทำไม่ชอบฉัน ยิ่งได้คบยิ่งใกล้ชิดยิ่งเข้าใจในวันนี้เธอเปลี่ยนฉันไปมากมายฉันไม่รู้ว่าเธอรู้บ้างหรือเปล่า
พร้อมกัน
อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น
แต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอก็ฉัน
ทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมาย
ใจมันวิ่งทะ
ใจนิ่งกันที่ไหน คนไม่เคยก็เลยต้องยอมให้
ว่าไงหนู
รักก็รักดี แต่ทุกที่หัวใจฉันมีเธอ ไม่ว่าเราต้องเจอเรื่องใดๆ แค่จับมือกันไว้ เท่านั้นพอสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ
ใครร้องกันได้ช่วยร้องเลยแล้ว
รักกันฉัน
พร้อมกันทุกคน
ไม่มีวันจะให้หัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอจะกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้น แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราไกลกว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ถ้าสมมติอนาคตพิจารณากันแล้วเราต้องทำไง
ต้องทำไงอ่ะ
เพราะว่าฉันไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าเธอนะเธอรู้สึกไหม
รู้สึกไหมอ่ะ
เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน แค่บอกรักแค่บอกรักกันทุกวันขอแค่นี้ก็แค่นี้ให้หรือเปล่า
อ่ะอ่ะอ่ะเอาดิเอาดิถ้าจะรักก็รักเด้ฉันจะมองแต่เธอก็มองมันไม่จริงก็เท่เท่ฉันก็รอเธอก็รอจะรออะไร
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
พูดมาชัดๆพูดว่ารักพูดแค่เนี้ย
เนี่ยแค่เนี้ยฉันยอมยอมเธอเลยเธอยอมฉันหรือเปล่าอย่ามาฟ้องอย่ามาฟ้องเลยฉันรู้ฉันรู้เธอก็รู้รักเธอเนี่ยแต่ไม่รู้จะพูดไงไงคงต้องพูดอย่างเงี้ย
อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น แต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสะกดฉัน ทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมายใจมันวิ่งจะให้นิ่งได้ที่ไหน ไม่เคยก็เลยต้องยอม
รอบสุดท้ายทุกคน let's go
รักก็อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น แต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสะกดฉัน อะไรก็คิดถึงเธอซะมากมายใจมันวิ่งจะ
กันที่ไหนคงต้องยอมให้เธอดูแลตลอดไป รักก็รักดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ฉันจะยอม
Love is love ครับ แม็กอยากขึ้นมาร้องเพลงด้วยไหม เอานะ ฝากด้วยเพลงหาว่าโซด้วยนะครับที่จบไป มา
ฉันก็ชักสงสัยว่าตอนนี้ฉันไม่เข้าใจเริ่มก่อนนะ ฉันก็แค่รับรู้ว่าเธอก็รู้ฉันไม่ต้องการเรื่องใคร เธอกี่ครั้งเธอกี่ที่ไปชัวร์ว่าเธอย้อนจนเพราะความกลัวและเธอคิดว่าฉันคิดบ้างหรือเปล่า ฉันไม่รู้จะไปว่าเธอคิดเธอได้ยังไง เพราะว่าเธอทำไมก็ชอบเธอไม่ชอบฉัน ยิ่งได้คบยิ่งใกล้ชิดยิ่งเข้าใจในวันนี้เธอเปลี่ยนฉันไปมากมาย ฝากด้วยเพลงหาว่าโซด้วยนะครับที่จบไป มา
มา
ฉันก็ชักสงสัยว่าตอนนี้ฉันไม่เข้าใจเริ่มก่อนนะ ฉันก็แค่รับรู้ว่าเธอก็รู้ฉันไม่ต้องการเรื่องใคร เธอกี่ครั้งเธอกี่ที่ไปชัวร์ว่าเธอย้อนจนเพราะความกลัวและเธอคิดว่าฉันคิดบ้างหรือเปล่า
เฮ้ย
ใจเราไกลกว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้สิ่งใด
ฉันไม่ละลายโดนสาเหตุตายแล้วตาย
อย่าไปโพสนะ
ใจคิดที่จะเล่น
ไม่จะอร่อย
ต้องสิ
พอแล้วที่ขับรถ อันนี้อร่อย จะแพ้
ครับเอาครับขอแพนอีกทีนะครับ5 4 3 2
สี ทีมว่าไง
บอกแล้วว่าผมเป็นคนดี
เธอหรือเปล่า
แล้วใครบอกว่าควีนตายแล้ว
อ้าวพูดอย่างนี้
วันนี้
ย้อนเยอะไปย้อนเยอะไปที่พูดมาเขาไม่ค่อยได้อ่านบท
อ๋อ
รักดีมากเลยนะ
ขอแพนเฮ้เฮ้อีกทีนะครับ5 4 3 2
หน้าอะไรนะ หนึ่งสอง อะไรนะโก้หน้าอะไรนะไอ้หน้าผี
รีบพูดก่อนแล้วกันนะจะได้แบบว่าไม่ซ้ำคนอื่นอ่ะ
เออ พี่ขอต่อพี่ขอต่อ
ผมไม่รู้พูดอะไร
ก็บอกเลยว่าตอนที่บทตอนสุดท้ายมาปันอ่านแล้วก็ฮู้อย่างนี้เลยทุกคนก็จะฮู้ใหญ่กว่าหนูอีกใช่เพราะฉะนั้นเตรียมตัวติดตามชมได้เลยค่ะที่ฮู้ก็เหมือนรู้เหมือนกัน
อืม เออ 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 เออ
ทุกคนมันจบแบบ Amazing
เออ
ครับผม
เอาใครต่อ
มา
เออ
เมื่อกี้ปันปันวู้ไปฮะ
เออ
ก็ตอนสุดท้ายจริงๆมันพีคมากๆเลยครับพอผมได้อ่านบทแล้วก็ฮี่
เออ
ไม่เขาจะสั่นซะแล้ว
เอาให้ออกเอาให้ออก
ฮี่ จริงๆคือมันหักมุมมากๆแล้วอยากให้รอดูนะครับเหลืออีก2ตอนใช่ไหมเหลืออีก2ตอนนะครับนักแสดงทุกคนก็
เออ เออ
ทำการบ้านอย่างเต็มที่มากๆครับวันๆก็ TikTok ไม่ได้อ่านบท
อันนั้นไม่ใช่การบ้าน
ใครต่อใครต่อ
ครับผมแล้วกัน
เมื่อกี้วู้อี้ไปแล้ว
ผมแล้วกันก็ไม่อยากพูดเป็นคำพูด คนดูเสร็จก็จะบอก จริงเหรอ
นั่นแหละคำพูด อันนี้คำพูด
แล้วก็จะแบบเฮ้ยเดาพลาดไปอะไรอย่างนี้แน่นอนครับผม เพราะว่ามันจะใช่
เจ็ดหลักนะ
เอาแล
เอ
เอาแล
้วเอาแล้
า
้ว
ว
พีเอสมองมั้ยเนี่ย
มันจะฆ่าได้ไงพี่โอ้โห
เปลี่ยนไมค์เปลี่ยนไมค์
นะ
คัดออกนะคะไม่ออกอากาศนะคะ
ไม่จะบอกว่าคำถามที่ทุกคนมีมาตลอด 12 13 EP มาเนี่ย EP สุดท้ายทุกคนก็จะว้าวเลย เพราะว่า เราก็จะไม่เฉลย
หรออ๋อที่บอกว่าว้าว
เราก็จะไม่บอกอยู่ดี
ที่บอกว่าว้าว
เราก็ไม่เฉลยเลยเราก็พูดจบ
อ๋อ
ถามแล้วอาเจนจะรับหรือเปล่า
เฮ้ย
มันไม่มีเฉลยอ่ะ
เออ
ให้คิดเอาเอง
ไปดูเองนะกัน
เออ
แต่บอกอีกสองตอนอาเจออกเยอะมาก
เออ
รอดูว่ามันจะทำเรื่องอะไรอีกในอาเจ
มันจะซีดไหม
อะไรนะ
จะมีซีดอีกไหม
โอ้ยซีดเลยแหละ
โอ
ซีดเลยแน่นอน
้ มาใคร ก็ เอาไปไหน จะซีดเหรอเอ้ย
ก็ฝากด้วยละกันสำหรับตอนสุดท้ายซีนตอนจบเนี่ยก็จะเป็นซีนที่ควีนนะฮะอยู่ดีก็โผล่มาแล้วก็มา
อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่ได้ spoil เราเล่น
อ้าว
ได้พูดอะไรนะ
ฝาก
ฝากติดตามครับซีรีส์เรื่อง One Night Stand คืนเปลี่ยนชีวิตนะครับก็อีก2ตอนจะจบแล้วนะครับใครที่กำลังอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเดี๋ยวได้ไขข้อข้องใจกันแน่นอน
ไหนพิมพ์มา
ก็ห้ามพลาดเลยนะคะสักวินาทีเดียวของซีรีส์2ตอนสุดท้ายนะคะเพราะว่า ตอนหลังเนี่ยมันจะเข้มข้นทุกอณูของซีรีส์เลย แล้วก็จะ peak ขึ้นไปเรื่อยๆ บอกเลยว่าไม่ถ้าแบบไม่ปิดอ่ะมันก็จะ peak ยันจบ
หรอ
เออ
ก็จะพีคไปเรื่อย
อันนี้ spoil
เพราะเราไม่เฉลยให้คนดูดู
ยันจบจริงๆ ก็คือจะว้าวแล้วแล้วก็ว้าวได้อีก บอกแค่นี้
Secret Night คืนแห่งความหลัง
ตอบไม่ถูกจำเนื้อไม่ได้
ไม่เพราะว่ามันมีแค่นี้แล้วมันก็ตัดแล้ว แค่นี้
เอ้า
แค่นี้
จะขอสวยๆแบบขอบคุณแฟนๆที่ติดตามหน่อย
พร้อมกัน
ไม่ตัวแทนก็ได้
นี่เตรียมย่อ
คนดีที่สุดในเรื่องเลย
เออ นี่คนดีจริง
มาควีนขอบคุณแฟนๆที่ติดตามมาตลอด
ข้ามาแพง
เฮ้ย
เออแพง
โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะพวกเราก็ตั้งใจกันมากเลยกับเรื่องนี้แล้วก็รู้สึก happy มากๆที่เรื่องนี้ประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็ทุกคนชอบเรื่องนี้ชอบพวกเราในการตัวละครนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
สวยค่ะมาเอาคืนไหมไหม
I know you're still living your life after death.
Every move I make, every single day, every time I pray, I'll be missing you.
Metro Boomin want some more, nigga. Wait, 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 wait. Hold up. Wait, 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 wait.
พอไหมมันทั้งไข่ทั้งอะไรเนี่ยมันพอไหมกูให้ใช่กูให้คนละ10 บาท แล้วกูซื้อไข่ซื้อน้ำมันมาเนี่ยพอไหมตังค์ที่มึงให้กูไว้อะพอไหมกูถามหน่อยสิว่าพอไหม นะมึงพอไหม มึงพอไหม
我姓石，无论何时与你相识，我都值。我姓石，执笔写词犹如骏马在奔驰。